ขอนอบน้อมพระพุทธองค์ด้วยเสียงเกล้า ขออ้างเอาพระไตรรัตน์เป็นฉัตรเศียร ขออนุญาตประกาศธรรมที่เล่าเรียน ขอภาคเพียร เพื่อแทนคุณบุญของโยม ขอถวายความเคารพหลวงพ่อปริยัติสุนทร เจ้าวาดวัดเทพลีลา ขอโอกาสพระเถรานุเถระ สวัสดีเพื่อนๆสามเณรทุกรูป และขอเจริญพระ ขอเจริญพรคณะศรัทธาสาธุ สาธุชน ผู้มีจิตใจอัน เป็นบุญกุศลที่ได้นำภัตตาหารหวานคาวมาถวาย แด่ภิกษุสามเณรในวันนี้ เพื่อให้มีพละกำลังตั้งใจเรียนเพื่อ ตั้งใจเรียนเพียรศึกษาพุทธศาสตร์ ประกอบคำสอนและหลักธรรม เพื่อน้อมนำจิตให้อยู่ในบุญกุศล อาตมาภาพสามเณรกำพลทิพย์สุวรรณ ชั้นประโยคสอง จะได้มากล่าว ธรรมะจากพระไตรปิฎก ซึ่งในวันนี้ จะกล่าวเรื่อง การอบรมจิตของปุถุชนผู้มิได้สดับและ อริยสาวกผู้ได้สดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผ่องใส ก็แต่ว่าจิตนั้นแลเศร้าหมอง ได้เพราะอุปกิเลส ที่จรมา ปุถุชนผู้มิได้สดับเรื่องนั้น ย่อมไม่รู้ความจริง เพราะเหตุนั้นเราจึงกล่าวว่าการอบรมจิตของปุถุชนผู้มิได้สดับย่อมมี ย่อมไม่มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผ่องใส ก็แต่ว่าจิตนั้นแลหลุดพ้นได้จาก อุปกิเลสที่จรมา อริย สาวกผู้ ได้สดับเรื่องนั้นย่อมรู้ตามความจริง เพราะเหตุนั้น เราจึงกล่าวว่าการอบรมจิต ของอริยสาวกผู้ได้สดับมีอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ส่องเสพเจริญ ธรรมในใจซึ่งเมตตาจิต แม้ชั่วเวลา สักวันลัดนิ้วมือเดียว เราย่อมกล่าวว่าเธอผู้นี้อยู่ อย่างไม่ ว่าง จาก ฌาน เป็นผู้ทำตามคำสอนของศาสดา เป็นผู้ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันอาหาร ของ ราช ราช ราชดา ไปเปล่าๆจะกล่าวใยถึงข้อที่ภิกษุจะทำเมตตาจิตนั้น ให้มากเล่า กุศลอกุศลมีใจเป็นหัวหน้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
แม้แต่ว่าแนวลึกนี่หมายความว่า
ธรรมที่เป็น
ทั่วไปที่ไม่เข้าใจผิด
อกุศล เป็นไปในส่วนแห่งอกุศล
หรือพระเองก็เข้าใจผิดหรือเข้าใจผิดพลาดอะไร
เป็นไปในฝักฝ่ายพวกแห่ง
แต่ว่า แม้แต่ว่า ธรรมจักรกับวัฒนสูตรก็มีศาสดาเพื่อพิจารณา
อกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่งธรรมเหล่าใด
แต่ก็ไม่จำเป็น
ธรรมเหล่านั้นทั้งหมด มีใจเป็นหัวหน้าใจย่อมเกิดก่อนธรรมเหล่านั้นอกุศลธรรม ทั้งหลาย เกิดตามมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ที่
ธรรมที่เป็นกุศล เป็นไปในส่วนแห่งกุศลเป็นไปในฝักฝ่ายพวกแห่งกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่งธรรมเหล่านั้นทั้งหมด
ไม่มัวเมาคลุกคลี
มีหัวหน้า มีใจเป็นหัวหน้า ใจย่อมเกิดก่อนธรรมเหล่านั้นกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเกิดตามมา